ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พาท่านผู้ชม มาดู วิธีการ แกะ ท่อนะครับ ที่เราทากาวไปแล้วนะครับ คือไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เราเอาของที่เราใช้แล้วนะครับ ซึ่ง ท่อแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะต่อ เข้าระบบน้ำส่วนมากนะครับ ก็จะทากาวกันนะครับ ทีนี้ พอเราจะเปลี่ยนแปลงใหม่ หรือ จะเปลี่ยนท่อใหม่ ส่วนมากก็จะทิ้งกันนะครับ ทางสวนก็เลย คิดวิธี ที่จะ เอากลับมาใช้ใหม่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยนะครับว่า จะทำกันยังไงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ ใช้ยางนะครับ จุดไฟนะครับ แล้วก็เอาไปลนในท่อนะครับ ที่เราต้องการ จะเอาออกนะครับ นี่นะครับ ลนไปเรื่อยๆนะครับ ลนให้ท่อที่ติดอยู่ด้านในนิ่มนะครับ แล้วก็ใช้ครีมนะครับ นี่นะครับ ใช้ครีม งัดท่อออกมานะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แล้วก็ สามารถทำได้ทุกคนนะครับ เราจะได้นำกลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ คือไม่ต้องไปซื้อ ใหม่นะครับ ถ้าเป็นข้องอก็อีกฝั่งก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาไฟไปลนนะครับ ไฟไปลน ให้ท่อตัวในมันนิ่มนะครับ แล้วก็ใช้ครีม บีบออกมานะครับ แค่นี้ก็นำกลับไปใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไปซื้อใหม่ตัวนี้ก็ประมาณ 15-20 บาทนะครับตัวหนึ่ง เรามีของเก่าแล้วเอากลับมาใช้นะครับ นี่นะครับ ถ้ายังไม่ออกนะครับ หรือว่ายังแข็งอยู่ก็เอาไฟ ไปลนไว้เหมือนเดิมนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ นี่แฟนผมทำเองฮะ ก็นั่งทำกันใช้ได้หลายตัวแล้วนะครับ ทั้งข้อต่อตรง ทั้งข้องอ ทั้ง3ทาง ก็เอากลับมาใช้ได้หลายตัวแล้วนะครับ ก็ประหยัดไปด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ เอาของเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว มาประยุกต์ใช้ใหม่นะครับ
ตัวนี้แข็ง
ถ้าแข็งก็จะยากนิดนึงนะครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ
นี่เป็นปลาปลาไงมันก็เลยยาก
นี่นะครับ
ถ้าเป็นเกษตรเอาออกมา
อันนี้เป็นท่อประปานะครับ นี่นะครับ สามารถนำกลับไปใช้ได้อีกหลายๆรอบเลยนะครับ ทำแบบนี้ สำหรับคนที่ ทากาว ติดท่อนะครับ ก็ ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับที่ทำ นี่นะครับ นี้ทำหลายตัวแล้วนะครับนำกลับไปใช้ในแปลงได้หลายตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครสนใจ นำของเก่ามา ประยุกต์ใช้ใหม่ได้นะครับโดยที่ ไม่ต้องทิ้งนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงิน ซื้อของใหม่มาใช้นะครับ เราใช้ ของเก่าที่อยู่ภายในสวนภายในแปลงนะครับ กลับคืนมาใช้ใหม่นะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางสวนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ